อยู่กับรถบ้านเข้าใหม่นะครับ วันนี้คือ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว Space Cab แคปเปิดได้นะ เป็น X Series ปี สิบหก นะครับ คันนี้เด่นตรงไหนรู้ปะ เลขไมล์แค่ หกหมื่นสองพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับ ได้ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลหก สปีด ตัวรถเนี่ยเป็นปี สิบหก นะครับ เป็น X Series ตรงรุ่นเลย ไมล์น้อย นะ ไมล์น้อยรถสวยนะ กับ หนึ่งจุดเก้า X Series ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่สองห้า นะครับ ได้ขับ X Series สีขาว นะครับนะรถเดิมโรงงาน standard เลยครับ X Series ตัวนี้นะ คือหลักๆเลยมันได้สีขาว นะครับ แล้วก็ไมล์หกหมื่นสองพัน นะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ประมาณนี้นะรถราคา สี่สองห้า นะครับ ฟรีดาวน์แล้วมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะรับประกันโครงสร้างตัวรถให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ นะครับ นะดูนี่กระจังหน้าตรงรุ่น X Series เลยนะ นะครับ แล้วก็ด้านบน มีสติกเกอร์ นะตรงฝากระโปรงด้านบน นะครับรวมถึงตัวโลโก้ที่เป็นสีแดงๆส้มๆแบบนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนพร้อม daytime นะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้าง ตัวล้อแม็กอันนี้เป็นตรงรุ่น X Series นะครับของปี สิบหก สำหรับโฉมนี้จะเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดรัมสเกิร์ตเนี่ยจะมีมารอบคันเลย คันนี้สภาพสมบูรณ์มาก นะรถสวยมีสเกิร์ตมารอบคันนะครับ ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง นะครับด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง นะครับ เลขไมล์หกหมื่นสอง เด่นตรงนี้แหละ นะเด่นตรงนี้แหละไมล์หกหมื่นสองเท่านั้น ชุดแต่งจะมีมารอบคันนะครับนะสังเกตด้านหน้าใช่ไหมด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายมี นะครับ รวมถึงโลโก้ X Series อยู่ครบ ใครอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลย นะครับ มีสติกเกอร์ครบหมดนะ นะครับสติกเกอร์โลโก้ด้านท้ายด้านข้างครบหมด นะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเมื่อเปิดด้านท้ายเนี่ยเป็นสีขาว เป็นสีขาวแล้วก็โครงสร้างตัวรถก็สวยๆ สวยๆ เดิมๆนะครับ จะเห็นรอยย้ำเม็ดอาร์คต่างๆ เม็ด robot อยู่ครบหมด นะครับ รถเพิ่งเข้ามาได้ประมาณ สามสี่ วัน นะครับ ก็เก็บงานสีด้านนอกนะเรียบร้อยแล้ว นะครับ รถมันมีรอยขีดข่วนมาบ้างนะตอนซื้อมา liner ก็เป็น liner เดิมโรงงานนะไฟท้ายเดิมๆนะครับดวงบนเป็น แอล อี ดี นะครับ ด้านล่างเป็นหลอดไส้นะรวมถึงไฟเลี้ยว นะครับ นะรถสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับ นะเพราะว่ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายระหว่างจัดไฟแนนซ์นะครับ นอกจากแค่เงินจองล็อกรถไว้เฉยๆแค่นั้น นะคันนี้มันเป็นตัว Space Cab แคปเปิดได้ นะเป็น Space Cab แคปเปิดได้ ภายในสวยเห็นไหมครับ นะเข้ามาสะกิดตาก่อนเลยนะครับ คาดประตูตรงนี้เป็นโลโก้ตัว X นะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็น two-tone นะจะเป็นดำแดงดำแดง จะเป็นดำตัดแดงดำตัดแดงทั้งหมด นะเป็นดำตัดแดงดำตัดแดงทั้งหมด คันนี้ไมล์น้อยภายในสวย ไมล์น้อยภายในสวย นะครับเบาะก็ยังเป็น two-tone เลยยังเป็นดำแดงเลย นะครับเบาะ cab ตัวนี้ก็จัดมาให้ใหม่ คันนี้เป็น Space Cab cab เปิดได้ตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น เอาขึ้นรถโดนใจได้นะ สองจุดหกเก้า ครับ นี่ดู หัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีขยับครับ ซอก cab นะครับ ใครอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของโทรได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ กับผมเนสออโต้คาร์เหมือนเดิมแล้วช่วงหลังๆ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปยาวอัพ ทุกวัน นะครับ เพราะว่าหนึ่งด้วย อากาศร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ งานก็ค่อนข้างยุ่ง นะครับ และส่วนใหญ่ผมก็จะไปลงทาง TikTok ซะมากกว่าจะเป็นคลิปสั้น เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะดูจาก TikTok กันมากอยู่แล้วเนาะ นะครับ แต่วันนี้ก็มีโอกาสก็อยากจะอัปเดตให้พี่ๆได้ชมเหมือนเดิมนะครับ ดูเนื้อพวงมาลัยนะครับ รถเลขไมล์หกหมื่นหกพันนะพวงมาลัยเป็นแบบนี้ ไม่มีรอยขูดนี้หรือว่าอะไรเลยนะคือใหม่หมดจด พวกตำแหน่งปุ่มต่างๆเนี่ย สังเกตไหมว่าใหม่มาก นะครับ อันนี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะ คือหน้าปัดเรือนไมล์ช่วงปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยเหมือนกัน เหมือนกัน มันจะเป็น minor change ตรงที่ ยี่สิบ ปลายๆนะ เลขไมล์หกหมื่นสองพันสองร้อยหกกิโลครับ นะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ X Series คันนี้นะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม หรือว่า ไอ ดี Line ก็ได้นะที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะ เปิดไปใน Line ของท่านเองนะครับ แล้วก็กดตรงช่อง ไอ ดี นะครับ แล้วก็ พิมพ์เข้าไปว่า M I I Z M I Z Z นะครับ ย้ำ M I I Z M I Z Z นะครับ ก็จะเด้งมาที่ Line ผมเลยนะฮะใส่เสื้อกันหนาว สีดำๆยืนอยู่นะครับ นะถ้าใครไม่สะดวกก็กดตรงเพิ่มเติมนะครับ ใต้วิดีโอตรงนี้ ผมจะใส่ลิงก์ไลน์ไว้นะครับ กดแล้วจะเด้งเข้ามาที่เพื่อนได้เลย ไม่ต้องไปกรอก ไอ ดี นะครับ จะเด้งเข้าไปหน้าเพิ่มเพื่อนให้เลยนะครับ ท่านก็กดบวกแล้วก็ทักผมมา ถามว่าคันนี้ยังอยู่ไหม นะครับ รถเดิมพี่ดูดิ คานนงคานหน้าทุกอย่างคือไม่มีแกะ คานนงคานหน้าทุกอย่างคือไม่มีแกะ สวยครบจบกับ X Series คันนี้ครับ หนึ่งจุดเก้า X Series ปี สองพันสิบหก ในราคาค่าตัวเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่สองห้า เท่านั้น และรถขับดีมาก รถขับดีมากนะครับ ใครสนใจคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ รีบติดต่อมาได้เลยครับ สวัสดีครับ